กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชมหวยซองโค้งสุดท้ายแจ็คพอตแตกนะครับ หวยซองโค้งสุดท้ายแจ็คพอตแตกนะครับ เด่นบนนะครับ เด่นบนให้หลัก2หลัก4นะครับ ให้หลัก2หลัก4นะครับ จับคู่นะครับ 20 23 27 29 40 43 47 49 3ตัวนะครับ 4 2 3 8 2 9 5 4 3 1 4 9 ระวังเบิ้ลบนนะครับท่านผู้ชม 2 2 4 4 นะครับ เด่นล่างนะครับ เด่นล่างให้หลัก 1 หลัก 3 หลัก 3 นะครับ จับคู่นะครับ 1 4 1 5 1 6 1 8 3 4 3 5 3 6 3 8 นะครับ ระวังเบิ้ลนะครับ 1 1 3 3 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ โค้งสุดท้ายแจ็คพอตแตกนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ ชุดเต็มล่างนะครับ ชุดเต็มล่างนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม 82 83 84 93 94 02 03 04 เลขกันนะครับท่านผู้ชม 71 72 73 74 81 91 01 นะครับไม่ต้องกลับนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับชุดเต็มล่างนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ ล่างมาตัวนะครับแอดละเด่นนะครับ ให้หลัก3หลัก4หลัก3หลัก4นะครับแอดละเด่นนะครับ2ตัวมา1ตัวให้เห็นแน่นอนนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับกราบสวัสดีครับ